Welcome to Beyond Services Podcast. The human touch stories make you get closer than ever to your customers.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Beyond Service Podcast พบกับแป้งกนกวรรณกนิกา Service Strategist ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราว กลยุทธ์การตลาดจับใจ เคล็ดลับเพิ่มยอดขาย ลดค่าโฆษณา เพื่อช่วยให้ทุกธุรกิจอยู่รอดอย่างยั่งยืน โดยที่ลูกค้าพร้อมใจกันบอกต่อแทนคุณ วันนี้เราจะมาพูดถึง brandname ชื่อดังระดับโลกนะคะ นั่นก็คือ Louis Vuitton ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่ง Luxury เชื่อไหมคะว่า Louis Vuitton เริ่มต้นธุรกิจจากการแก้ไขปัญหาให้กับนักเดินทาง ก่อนอื่นนะคะ ทุกท่านจะต้องทราบกันก่อนว่าถ้าเราลอง list รายชื่อ brandname อันดับต้นๆของโลกเนี่ยแป้ง ไม่อาจคาดเดาได้ว่าทุกคน100คนเนี่ยต้องพูดถึง Louis Vuitton 100คนแน่นอนว่าเป็นแบรนด์ top 5 ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยต้องกล่าวถึงเป็นอันดับต้นๆ ไม่น่าเชื่อนะคะว่า Louis Vuitton ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยถ้านับปีนี้ก็คือปี 2020 เนอะตั้งขึ้นมา 166 ปีแล้วนับตั้งแต่ปี 1854 ที่บอกว่าเริ่มต้นจากการแก้ไขปัญหาให้กับนักเดินทางนั้นก็คือสืบเนื่องมาจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่ะคนนิยมเก็บข้าวของไว้ในหีบแล้วก็ไว้ในทังนะมันคือเหมือนกับที่เก็บภาชนะเก็บของขนาดใหญ่เนี่ยรวมไปถึงชาวฝรั่งเศสในยุคนั้นนะคะก็นิยมเก็บของเล็กๆน้อยๆจนถึงเสื้อผ้าไว้ในหีบด้วยนะคะจริงๆแล้ว ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าหีบเก็บของเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นทรงโดมคือเป็นทรงที่แบบฝามันโค้งๆขึ้นมาด้านบนนะคะแต่ว่า Louis Vuitton ถือว่าเป็นผู้เปลี่ยนรูปแบบหีบเก็บของให้เป็นแบบสี่เหลี่ยมทำให้ลูกค้าหรือว่าคนที่ต้องเดินทางในสมัยนั้นซึ่งเขาเดินทางกันโดยเรือหรือโดยรถไฟเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเคลื่อนย้ายง่ายขึ้นขนย้ายก็ง่ายเก็บก็ง่ายนะคะสินค้าของเขาก็ถูกขยายความนิยมไปสู่นักเดินเรือนักเดินทางจนถูกขนานนามว่าเป็น modern luggage หรือว่าเป็นหีบห่อเป็นที่เก็บของที่มันดูแบบ ทันสมัยอ่ะมันดูเป็นอมตะมีความคลาสสิกมาก ตอนแรกวัสดุของ Louis Vuitton ที่เป็นหีบเนี่ยค่ะ ก็ทำด้วยหนังแต่เวลาที่ขนส่งไปไม่ว่าจะเป็นขนส่งทางเรือนะมันค่อนข้างใช้เวลาในการเดินทางนานมากเนี่ยค่ะก็มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักเพราะว่าหนังเนี่ยมันมีความหนักมากความชื้นที่ต้องเก็บของเอาไว้ใต้ท้องเรือเนี่ยมันก็บางทีเนาะมันก็ทำให้หนังเนี่ยบวมหรือบางทีมีเชื้อราก็ต้องส่ง หีบห่อเหล่านั้นเนี่ยพอใช้ระยะเวลานานเนี่ยเขาก็เริ่มเปลี่ยนจากวัสดุหนังมาเป็นแคนวาสซึ่งมีน้ำหนักเบากว่าทนทานกว่าและที่สำคัญก็คือกันน้ำด้วยกันความชื้นส่วนเรื่องของลวดลายที่เป็นดอกไม้สี่กลีบของ Louis Vuitton นี่ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะคะเพราะแป้งอยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากความบังเอิญส่วนใหญ่แบรนด์พวกนี้ที่เป็นแบรนด์คลาสสิกต่างๆเนี่ยมักจะมีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นระหว่างการสร้างของการสร้าง personal branding หรือว่าการสร้าง corporate branding กันตลอดเวลานะคะก็คือมันเริ่มมาจากว่าตัวอักษรนั้นบังเอิญว่าพิมพ์ผิดค่ะเพราะว่าอยากจะใช้คำว่า WL หรือที่เรียกว่าเป็น wagon lift ก็คือเป็น ตู้นอนของรถไฟชั้นหนึ่งเนี่ยค่ะตอนนั้นก็มีคนมาว่าจ้างให้ Louis Vuitton เนี่ยทำเป็นแบรนด์หนังแล้วก็ใช้สัญลักษณ์ WL ลงบนแผ่นผ้าเพื่อที่จะนำไปหุ้มกับเบาะรถไฟ แต่ดันเกิดไม่รู้ว่าสื่อสารกันผิดพลาดประการใดนะคะในขั้นตอนการพิมพ์ตัวอักษรนั้นกลายเป็น LV เฉยเลย <laughs> ก็คือจะทำให้สินค้าของเขาเนี่ยถูกยกเลิกทั้งล็อต แต่เขาก็เริ่มมานั่งคิดว่าเพื่อไม่ให้มันเสียเปล่าเพื่อไม่ให้มันสูญเปล่าเขาก็เลยตัดสินใจที่จะนำแผ่นผ้าพวกนี้ไปหุ้มหีบห่อแทนเพราะว่าตัว LV ดันไป คล้องจองกับชื่อของเขาพอดีก็เลยกลายเป็นเครื่องหมายการค้าของเขานับตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะก็เลยใส่ทั้งดอกไม้แล้วก็ใส่ทั้งตัว LV เนี่ยลงไปด้วยนะคะสาเหตุที่ทำให้ Louis Vuitton ดังมากๆเนี่ยเกิดมาจากว่าตอนนั้นก็เริ่มมีการใช้หีบห่อของ Louis Vuitton กันอย่างแพร่หลายดันไปถูกใจ ภรรยาของนโปเลียน ไปพบหีบห่อของเขาบนเรือเดินสมุทร ก็เลยเกิดแบบโอ้โหอยากได้มากเลยจ้าง Louis Vuitton มาเป็นช่างส่วนตัวในการออกแบบผลิตหีบห่อทั้งหมดในคอลเลกชันของเขาเวลาเดินทางโดยเรือเนี่ยค่ะทำให้ผลงานของเขาเป็นที่จับตามองต่อมาก็เลยเริ่มถูกว่าจ้างให้ออกแบบหีบเก็บของให้กับเหล่าสังคมชั้นสูงกลายเป็น signature หรือเป็นของที่แบบเขาเรียกว่าของมันต้องมีสำหรับกลุ่มเซเลบริตี้ในฝรั่งเศส Louis Vuitton เริ่มเปิดร้านของตัวเองในปี 1854 ที่แป้งเล่าให้ฟังว่าเมื่อ 166 ปีมาแล้วเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมีข้อความติดอยู่ที่ป้ายหน้าร้านที่ Paris France บอกว่า Security packs the most fragile objects specializing in packing fashions เป็นข้อความที่อธิบายจุดยืนอย่างเห็นได้ชัดว่าเราไม่ใช่แค่ที่เก็บของนะ แต่ว่ามันเป็นแฟชั่นในตัวของมันเองด้วย ซึ่งหีบของ Louis Vuitton เนี่ยได้เผยแพร่ความโด่งดังไปกับเรือสมุทรจากฝรั่งเศสไปจนสู่ดารานักแสดงแวดวงเซเลบริตี้หรือว่าฮอลลีวูดกลายเป็นสินค้าขายดีที่คนนิยมเดินทางมาซื้อกันถึงบูติกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เมืองคานเมืองนิสแล้วก็โมนาโกนะคะเชื่อไหมคะว่า Louis Vuitton เพิ่งจะมาทำกระเป๋าอ่ะเมื่อไม่กี่ปีมาเองอ่ะคือแบบช่วง 1892 หลังจากที่เปิดร้านมาแล้วแบบ 1854 นะคือมัน range มันนานมาก ในภาพยนตร์เรื่อง Titanic เองเนี่ยถ้าใครสังเกตดูนะคะหรือว่าเราย้อนกลับไปดูก็ได้นะว่าคนที่เขาเลือกใช้กระเป๋าเดินทางพวก First Class ต่างๆ Celebrity เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเลือกใช้กระเป๋าเดินทาง Louis Vuitton มาเข้าฉาก จะได้รู้สึกว่าสมฐานะเป็นผู้โดยสารชั้นสูงที่เดินทางไปกับเรือแบบหรูระดับ First Class หรือแม้แต่เรื่องของ Italian Job The Italian Job ที่ใช้กระเป๋าหลุยที่เป็น Over night bag มาเป็นกระเป๋าสำหรับขนย้ายทองคำคือเราจะถามว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเลือกกระเป๋าหลุยมาขนย้ายทองคำนะคะมันเป็นการตอกย้ำภาพความหนึ่งทนทานแหละสองยืนยันว่ารสนิยมคนใช้เนี่ยมันต้องดูแบบ high class ที่เลือก Louis Vuitton มาเก็บทองคำเนี่ยมันจะได้สมฐานะเขาหน่อย เหตุเนี้ยค่ะเป็นเหตุที่ทั้งหมดทั้งมวลที่แป้งเล่าให้ฟังก็คือเริ่มมาจากปัญหาที่แก้ไขปัญหาให้กับนักเดินทางที่เมื่อก่อนเนี่ยเดินทางทางเรือแล้วก็รถไฟ ในปัจจุบันเนี่ยนะคะในขณะที่เราเมื่อก่อนแป้งเป็นแอร์โฮสเตสนะแป้งก็จะมีโอกาสได้เห็นเยอะมากที่เวลาที่เขาใช้ Louis Vuitton มาเป็นหีบห่อที่ใส่เสื้อผ้าสำหรับผู้โดยสาร Business Class First Class จริงๆแล้วสำหรับเรานะมันดูโหเปลืองที่มากแล้วมันก็ดูแบบเทอะทะเพราะมันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแล้วต้องเดินถือขึ้นมาแต่ว่า ในลักษณะที่ได้มาสื่อสารหรือว่าได้ศึกษาข้อมูลจริงๆเนี่ยกับค้นพบว่า Louis Vuitton เนี่ยมีความทนทานมากๆเป็นกระเป๋าที่ถูกออกแบบมาเพื่อ อายุการใช้งาน คือจุด create ของหีบเนี่ยค่ะคือเป็นเรื่องของความทนทานและอายุการใช้งานที่ต้องนาน แป้งก็เลยไปศึกษาดูนะว่าจริงๆทึ่งมากๆในเรื่องของกระบวนการการทดสอบความแข็งแรงของเจ้ากระเป๋า Louis Vuitton เนี่ยค่ะ ทั้งหมดถูกทดสอบโดยเครื่องจักรเขาบอกว่าต้องถ่วงน้ำหนัก ไปในกระเป๋าอะค่ะถึง 3 กิโลครึ่ง เอาไว้ที่กระเป๋าเลยนะคะแล้วทิ้งลงมาจากที่สูงเนี่ยซ้ำๆกันหลายๆครั้งติดต่อกันเป็นเวลานาน4วันจริงๆมันก็อาจจะดูตลกนะแต่ว่าเวลาที่คนเขาจะขายสินค้า Luxury บางอย่างเนี่ยเขาจะพยายามจะพูดถึง point ที่บอกว่าแบบ how hard they are คือทำไมมันถึงยากทำไมมันถึงแพงทำไมมันถึงแบบดูงงในการใช้มากไม่มีเหตุผลใดๆที่ต้องซื้อ แพงขนาดนี้เขาจะพยายามบอกว่าก็เหตุผลนั่นก็คือว่าเราละเมียดละไมในการแก้ไขปัญหาเราใส่ใจกับคุณภาพของสินค้าเพราะว่ากระเป๋า Louis Vuitton เนี่ยถูกเข้าห้องแลบเพื่อทดสอบวัสดุที่ห่อหุ้มโดยการที่ระดมยิงรังสีอัลตราไวโอเลตใส่กระเป๋าจากทุกทิศทุกทางอาจจะดูแบบโอ้โหมันต้องเบอร์นั้นนะแต่เพื่อความหรูหรา luxury แล้วก็เพื่อ story คือเพื่อเรื่องราวของ กระเป๋าหนึ่งใบเนี่ยค่ะเราจะต้องทดสอบระดับความแข็งแรง ของการ มีแนวโน้มว่าจะโดนอะไรบ้างล่ะโดนกระแทกโดนอัลตราไวโอเลตหรือแม้แต่โดนทดสอบความแข็งแรงของตัวซิปเองเนี่ยค่ะ ด้วยการรูดเปิดปิดติดต่อกันถึง 5,000 ครั้ง เพื่อรับประกันได้ว่าลูกค้าจะได้รับความพึงพอใจแล้วก็รู้สึกพิเศษในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แฟชั่นเรื่องของการดีไซน์ไลฟ์สไตล์หรือฟังก์ชันหรือความทนทานต่างๆนะคะ หลังจาก Louis Vuitton ไม่อยู่ก็มี Georges Vuitton ลูกชายของหลุยเป็นผู้นำพาแบรนด์ไปสู่ความยิ่งใหญ่ระดับโลกเราจะคิดเลยนะว่า Luxury Brand เนี่ยก็ต้องคิดถึง Louis Vuitton เป็นอันดับต้นๆแหละเรียกว่า Top 5 แน่นอนนะคะเขาเริ่มที่จะ ติดตัวอักษร L L Vuitton ลงบนเครื่องหนัง LV ต่างๆเนี่ยลงบนเครื่องหนังเพื่อป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์สินค้าแล้วก็อันนี้ก็คือสิ่งที่แป้งสังเกตตลอดเลยก็คือน่าจะเป็นแบรนด์แรกๆที่พัฒนากุญแจล็อกกระเป๋าเดินทาง5สลัก ต้องบอกว่าสะเดาะไม่ได้นะคะคือต้องใช้กุญแจของ Louis Vuitton เท่านั้นในการสะเดาะกลอนและยังมีผลงานที่ออกแบบมาอีกกว่า700ชิ้น700ชนิดภายใต้การบริหารของบริษัทแม่ LVMH เรียกได้ว่าแบรนด์ Louis Vuitton เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ใหญ่ที่สุดในเครือเลยค่ะเพราะว่าได้รับการจัดอันดับเป็นสุดยอดแบรนด์หรูที่มีมูลค่าสูงมากที่สุดนะคะ มันมีมูลค่าถึง 47.2 พันล้านเหรียญสหรัฐอะหรือประมาณ 1.5 ล้านล้านบาทไทย สรุปก็คือ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่ง High End ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกเลย เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจาก Louis Vuitton ไม่อยากจะบอกว่าธุรกิจที่ยั่งยืนส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะเริ่มจากการแก้ไขปัญหามนุษย์คือมองเห็นปัญหาก่อนเหมือนอย่างที่ Louis Vuitton เริ่มจากการแก้ไขปัญหาให้นักเดินทางจนกลายเป็นการ ตีมูลค่าของสัญลักษณ์ความหรูหราเป็นความหรูหราที่เขาไม่เคยลดราคาเลยนะคะสินค้าทุกชิ้นเนี่ยเป็นไม่ว่าจะเป็นแบบของ ตำหนิหรืออะไรเขาไม่เคยลดเลยนะไม่เคยมีเซลล์ไม่เคยมี outlet เลยเขารู้สึกว่าคนที่ได้ถือแบรนด์ Louis Vuitton เนี่ยจะมีความภาคภูมิใจในแบรนด์เรียกว่ามีแค่ชนชั้นสูงหรือชนชั้นกลางระดับสูงที่ความสามารถในการซื้อเนี่ยบางทีเขาซื้อกันทีซื้อกระเป๋าซื้อ เข็มขัดซื้อแบรนด์กระจุกกระจิกเลยเนาะจะไปถึงสินค้าใหญ่ๆเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือพร้อมจ่ายไม่ว่าจะเป็น คอลเลกชันอะไรออกมาเนี่ยเพราะว่าเหตุผลก็คือมันเป็นเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความทนทานคือความสามารถในการจ่ายเนี่ยมันเหมือนกับจ่ายครั้งหนึ่งไปแล้วมันก็เหมือนเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเพราะว่าสินค้าบางอย่างบางทีมันเป็น limited edition มีมูลค่าตามกาลเวลา ในปัจจุบันนี้เราเรียกได้ว่าโหเป็นยุคโควิดที่ทุกบริษัทเนี่ยเขาก็ประสบกับความยากลำบากเราต้องช่วยกันผ่านช่วงเวลานี้กันไปให้ได้นะคะแต่ว่าความพยายามของ Louis Vuitton ในการช่วยเหลือสังคมก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยนะมีการเปลี่ยนสายการผลิตจากเครื่องสำอางมาเป็นเจลฆ่าเชื้อล้างมือหรือว่าเป็นแอลกอฮอล์เจลต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นสินค้าที่ตลาดต้องการในปัจจุบันแล้วก็ส่งมอบให้กับหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานด้านสุขภาพโดยที่ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายถือว่าเป็นการสร้าง branding เพื่อสังคมที่ดีมากๆเพราะว่าได้ทั้งภาพลักษณ์เนอะแล้วก็เรียกความเชื่อมั่นที่มีต่อเครือ LVMH เพื่อดึงดูดให้คนกลับมาซื้อแบรนด์หรูเหมือนเดิมรู้สึกว่าไม่ได้หายไปไหนแล้วก็ยังคงใกล้ชิดกับสังคมอยู่เหมือนเดิมจริงๆแล้วสำหรับในประเทศไทยเนี่ยค่ะล่าสุดเพิ่งจะมีลายสติกเกอร์แอนิเมชันจาก Louis Vuitton 8 รูปแบบในประเทศไทยออกมาเป็นแมสคอตประจำแบรนด์ก็คือเขาใช้ตัว ชื่อวิเวียนเนี่ยออกมาเพื่อทำเป็นลายสติกเกอร์ Louis Vuitton ในประเทศไทยใช้อิริยาบถแบบสบายๆเดินทางมาเที่ยวไทยด้วยแบบรถตุ๊กๆต่อยมวยไทยเอ่ยนั่งเรือแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นภาษาที่คนไทยเท่านั้นถึงจะเข้าใจเช่น555หรือสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะซึ่งก็ถือว่าน่ารักแล้วก็ทันสมัยได้ใจลูกค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยนะคะเพราะว่าการที่เขาเปิดตัวเจ้าวิเวียนเนี่ยค่ะเขาก็เดินทางถือว่าวิเวียนเนี่ยเป็นมาสคอตของ Louis Vuitton นะพอเดินทางมาในประเทศไทยเนี่ยเหมือนเป็นแบรนด์เรียกความน่าเชื่อถือในแบบไทยๆได้ด้วยการที่เอาหัวดอกไม้ที่เป็น4กลีบ4แฉกแล้วก็เอาตาข้างนึงเนี่ยปิดไว้ด้วยดอกไม้ที่เป็นลาย motif monogram ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Louis Vuitton อยู่แล้วเนี่ยทำให้คนไทยรู้สึกเอ็นดูถือเป็นกลยุทธ์การตลาดอย่างหนึ่งของ Louis Vuitton นะคะถ้าสังเกตดูว่าการต่อยอดจากปัญหา จนมาสู่ความชัดเจนของแบรนด์เพื่อตอบสนองต่อกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงจุดนะคะเนี่ยเป็นลักษณะที่โดดเด่นของ Louis Vuitton คือซื้อแบรนด์หรูเพื่อเอามาใช้งานแล้วต้องใช้งานได้อย่างยาวนานและก็คุ้มค่าเพื่อให้คนรู้สึกว่านอกจากความหรูหราที่เขาได้เนี่ยเป็นเรื่องของประโยชน์ใช้สอยด้วยนะคะก็เลยกลายเป็นแบรนด์หรูที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างก็ขอฝาก Podcast episode ที่ 1 ของแป้งแล้วก็ Beyond Service เอาไว้ให้ทุกท่านได้ฟังเพลินๆในโลกของ Luxury แล้วก็ ในโลกของการตลาดบริการที่อยากจะส่งมอบคุณค่าที่ไม่ใช่เรื่องของการโฆษณา แต่ว่าเป็นเรื่องของการบอกต่อซื้อซ้ำนำไปสู่กระบวนการขายอย่างยั่งยืน ก็อย่าลืมกดติดตาม Beyond Service ในช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube วันนี้แป้งขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ